ส่องคอมเมนต์ชาวต่างชาติหลังดู My Safe Zone EP ห้า ถึง EP เจ็ด ตอนนี้เป็น Safe Zone หรือ Danger กันแน่ กระแสของ My Safe Zone ไม่ได้แรงแค่ในไทย แต่แฟนซีรีส์จากฟิลิปปินส์ บราซิล เวียดนาม อินโด ลาตินอเมริกา และแฟนยุโรปโผล่มาร่วมวงเมาส์แบบจัดเต็ม ทั้งเรื่องแฟนเก่า ทั้ง feel หึงของลิน และความใจนิ่งเจ็บลึกของเจน ทำให้คอมเมนต์ต่างประเทศเดือดกว่าซีนดราม่าในเรื่องอีกค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชม ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับใครที่ได้ดู อี พี ห้า ถึง อี พี เจ็ด นี้แล้ว ทุกคนคิดว่าใครเจ็บกว่า ลินหรือเจน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ
ภัยได้ไหม เพราะว่าเธอคือที่ปลอดภัยใกล้ฉันไม่มีเธอฉันจะอยู่ที่ไหนโซนไม่อยากก็ลง
อี พี ห้า ถึง อี พี เจ็ด ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของลินและเจนเลยก็ว่าได้ ทั้งความสัมพันธ์ที่เริ่มถูกตั้งคำถาม ดราม่าที่ปะทุติดกันรัวๆ และการแสดงที่แฟนทั่วโลกยกให้เป็นระดับท็อปของ จี แอล ปีนี้ โดยเฉพาะฉากที่ทำให้หลายคนในคอมเมนต์ทั้งน้ำตาซึม ทั้งหัวร้อน ทั้งอินจนมือสั่นกันเป็นแถว และที่น่าสนใจคือแฟนต่างชาติหลายคนเขียนเหมือนกันเป๊ะว่า safe zone ตอนนี้ไม่ safe แล้วนะคะ บางคนบอกว่าลินนี่หึงระดับภูเขาไฟระเบิด บางคนเชียร์เจนแบบถวายหัว และหลายคนก็ไม่ไหวกับเกตและทีมค่ะ แอดขอบอกเลยค่ะว่าคอมเมนต์ต่างประเทศรอบนี้คือแรงและแซ่บมาก และอินมากกว่าที่คิด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าแฟนๆทั่วโลกเขาจะพูดถึง My Safe Zone อี พี ห้า ถึง อี พี หก นี้ว่าอย่างไรกันบ้างค่ะ โดยมาเริ่มที่คอมเมนต์แรกของ อี พี ห้า กันก่อนเลยค่ะ
ไปดูกัน
เรารีบไปดูคุณลินกันเถอะ
แม่เข้าใจลินนะ ว่าแรกๆมันอาจจะทำใจยาก นานๆไปอ่ะความโกรธมันก็อาจจะลดลง ลินอาจจะพร้อมฟังอะไรมากขึ้นก็ได้
ขอโทษที่ทำให้แม่ผิดหวังแล้วก็เสียใจในการตัดสินใจของลิน แต่ลินจะไม่มีวันกลับไปคบกับเกดเด็ดขาด เจน เจน
ทิมจะเป็นคู่แข่งหัวใจของลิน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันชอบประกายความหึงมันน่ารักมาก แต่ความรักของเจนที่มีต่อมันยิ่งใหญ่มาก จนเธอไม่ยอมให้ความเข้าใจผิดมันลุกลามไปไกลแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันรักอลินตอนหึง ถ้าสายตาฆ่าคนได้ คงตายไปแล้ว อี พี นี้ถือว่าพิเศษสุดๆเลยค่ะ เพราะมีนิ้งออมโผล่มาเซอร์ไพรส์แต่มาในฐานะไอร่าและตะวัน บอกเลยว่าทำเอาแฟนๆ Only You The Series กรี๊ดสนั่นโซเชียลแบบไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ
พี่ตะวัน ดูมือให้หน่อย ค่ะ ขออนุญาตนะคะ โอ๊ย โอ๊ย ต้องไปโรงพยาบาลนะคะ
เป็นหนักเลยเหรอคะ
ไม่น่าจะหักค่ะ แต่อาจจะร้าว ถ้าให้ชัวร์ ต้องไปเอ็กซเรย์นะคะ
ถ้าเกิดว่าวันนี้ต้องยกกองเนี่ยเดี๋ยวไอล่าหาคิววันอื่นให้ก็ได้ค่ะ
ยังไงวันนี้คุณลินก็ทำงานไม่ไหวแน่ๆนะคะ
ไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาตัดสินใจก็ได้
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า คอมเมนต์ที่ชาวต่างชาติพูดถึงหลิงออม เขาจะพูดว่าอย่างไรกันบ้าง โดยมาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันนะคะ สาบานเลยว่าการที่หลิงออมโผล่มาตรงนี้ คือสิ่งสุดท้ายที่คิดว่าจะเจอ ไม่เคยอยู่ใน bucket list ของฉันเลยสักนิด คอมเมนต์ต่อไปค่ะ หลังจากตอนที่ ห้า ฉันอยากจะบอกว่า ถ้าฉันเป็นเบาหวานขึ้นมา ช่อง สาม ต้องรับผิดชอบนะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันมาดูเพราะหลิงออม คอมเมนต์ถัดไปค่ะ พี่ตะวันและน้องไอร่ายังแสดงต่อใน My Safe Zone ซีรีส์นี้ดีมาก คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ตอนแรกที่ได้ยินคำว่าซูเปอร์สตาร์ไอร่า เธอเป็นคนแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยก่อนดูตอนนี้จริงๆ เพราะฉันเกลียด spoil เลยไม่ดูตัวอย่างตอนถัดไป ดังนั้นไอร่าและตะวันยังสานต่อเรื่องราวของพวกเขาที่นี่ ถึงอย่างนั้นฉันประทับใจมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ สวัสดีตะวันและน้องออม คู่นี้น่ารักมาก ไปไหนก็อยู่ด้วยกัน เป็นคู่ที่งดงามจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ลีน่าหมิว น่ารักมาก ชอบซีนและเคมีของทั้งคู่ แล้วก็หลิงออมที่มาโผล่เป็นแขกรับเชิญด้วย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ทีม production ทำดีมาก และนักแสดงคู่นี้ ลีน่าหมิว คือระดับต่อไปของหลิงออมในช่อง สาม ทั้งคู่สวยและโดดเด่นมาก เคมีคือธรรมชาติมาก คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ถ้าคู่ชีวิตมีแบบเจน ความล้มเหลวจะกลายเป็นความสำเร็จที่ดีที่สุดในชีวิตเลย เธอพูดถูกมากตอนพูดว่าสวรรค์น้อยๆของฉัน และคอมเมนต์สุดท้ายของ อี พี ห้า นะคะ คนแบบนี้คือคนที่ฉันรู้สึกขอบคุณมาก ถ้าได้มีอยู่ในชีวิต เจนเป็นคนที่ควรค่าแก่การรักษาไว้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องทำจนกว่าลินจะหาย เจนจะทำให้ทุกอย่าง
จริงนะ
อืม
ก็เจนบอกว่าจะทำให้ทุกอย่าง
บ้า จะล้างแก้ว ขอล้างแก้วก่อนนะ
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คอมเมนต์ของ อี พี หก กันเลยดีกว่าค่ะ
เจนกลับไปรอที่บ้านก่อนนะ เดี๋ยวลินตามไป
อย่ายุ่งกับลินอีก ทั้งเรื่องงาน เรื่องลงทุนงั้นเจนจะให้ปากคำว่าเรื่องทั้งหมดมาจากใคร
หมิ่นประมาทนะคะ ถ้าไม่มีหลักฐาน
ลินเป็นแรงบันดาลใจของเจนมาตลอด เจนอยากจะเปิดร้านอาหารที่ทำอาหารอร่อยมากๆ เจนจะได้เจอลินอีกครั้ง
หลังจาก Only You ฉันหวังว่ารอบนี้คู่ใหม่ของช่องสามจะทำออกมาได้ดีนะ ถ้าไม่มีบทดีๆ ก็ขอร้องให้ลองดัดแปลงนิยายบ้าง อย่าง The Secret of Us คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ตัวปัญหานี้ทำให้ฉันปวดหัวหนักกว่าเดิม เพราะต้องรออีกเจ็ดวันกว่าจะได้รู้ว่าตอนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ฉันจะไม่ยอมให้แฟนเก่าเข้ามาใกล้อีกเลย หลังจากที่ฉันพูดไป ฉันจะลุกออกแล้วเดินออกไปทันที ใช่ และถึงผู้ชายพวกนั้นจะพนันกัน ฉันก็ไม่จำเป็นต้องไปนอนกับผู้ชาย ถ้าฉันรักใครจริง ฉันจะไม่ทำอะไรแบบนั้น ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเธอยอมให้กอดตอนจบ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ นี่ให้ feel แบบซีรีส์เรื่องพิษรักแบบน้ำกับแพทมาก รู้สึกเหมือนมีฮาเลมเลย
ลิน
ฉันสงสัยว่าแฟนเก่าของ
ลิน
จะพังแบบน้ำไหม หรือจะหนักกว่านั้นอีก ซึ่งเป็นความคิดที่น่ากลัวมาก การกดดันทางอารมณ์และจิตใจของเธอดูชั่วร้าย มืดมน และเป็นพิษมาก มีสัญญาณอันตรายเต็มไปหมด และแต่ละอันก็แดงยิ่งกว่าเดิมอีก
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เกดก็จะไม่ทำแบบนั้น ลินจะให้เกดทำยังไงก็ได้ เกดยอมทุกอย่างเลย แค่ขอให้เรากลับมาคบกันเหมือนเดิมได้ไหม เกดสัญญานะว่าจะไม่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นอีก เขารักที่รักนะ
คอมเมนต์ต่อไปค่ะ สิ่งที่ฉันไม่เข้าใจคือทำไมยอมให้พวกเขามาแตะตัวเธอ แม้สุดท้ายเธอจะตอบสนองและขยับมือออกหรืออะไรก็ตาม แต่ช้าไปหน่อย ไม่รู้สิ อาจเป็นแค่ฉันที่คิดเองงี้ก็ได้ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เกดต้องเพิ่มเข้าไปใน list คนที่ฉันอยากตบจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปนะคะมันน่ารักมากที่ได้ดูคนสวยสองคนนี้ปลอบใจคู่ของตัวเอง เป็นแรงบันดาลใจมากและน่ารักสุดๆ เจนและอลิน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ อลินยุ่งมากกับผู้หญิงสามคน เกด พาย และเจน คอมเมนต์ถัดไปนะคะ ลีน่าแสดงอารมณ์ได้สุดยอดมาก แม้จะไม่ได้พูดสักคำเดียวก็ตาม คุณสัมผัสได้เลยว่าเธอกำลังรู้สึกอะไร น่าอัศจรรย์จริงๆคอมเมนต์ต่อไปค่ะ หน้าด้านมาก นอกจากทิ้งภรรยาไว้กับลูกสาวตัวเล็กๆแล้ว ยังมีหน้ากลับมาอีก คอมเมนต์ต่อไปนะคะ บางคนเป็นพ่อแม่คุณได้ด้วยการมี ดี เอ็น เอ ร่วมกันแค่นั้นจริงๆ
พ่อรู้ว่าลินโกรธพ่อนะ แต่พอพ่อรู้ข่าว ก็เลยเป็นห่วง พ่อรักลินนะ ส่วนเรื่องงานเนี่ย
ถ้ารักก็คงไม่ทิ้งไปตั้งแต่ห้าขวบหรอก กลับไปเถอะลินน่ะมันเก่งพอที่จะดูแลตัวเอง ดูแลฉัน คุณน่ะมันคนนอก ไม่ควรจะมายุ่งเกี่ยวเรื่องในครอบครัว ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแนะนำคนที่คุณไม่ได้เลี้ยงดูมา ลินมันลูกฉัน ไม่ใช่ลูกคุณไม่ได้แล้ว และอย่ากลับมาอีกนะ ไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจจับ
ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปค่ะ พ่อของลินนี้ถนัดบทพ่อแย่ๆมาก โดยเฉพาะตอนต้นเรื่องจำเขาได้จาก Harmony Secret เลย คอมเมนต์ต่อไปนะคะ เจนจะทำทุกอย่างที่ช่วยส่งเสริมอาชีพของลิน และยังปกป้องเธอด้วยนะ รักนะ รักมาก และคอมเมนต์สุดท้ายของ อี พี หก นะคะ นี่ไม่ใช่ safe zone แล้วนะ แต่เป็น Danger Zone ในหัวใจของเจนเลย และมาต่อกันที่คอมเมนต์ของ อี พี เจ็ด กันค่ะ
ลินต้องอยู่กับเกดสิไม่ใช่กับเจน
ลินเป็นแฟนเจน ไม่ใช่แฟนเกด
แหวนที่เธอใส่เนี่ย ฉันก็มี รู้ได้ยังไงว่าลินเขารักเธอมากกว่าฉัน
เจน
ถ้าเป็นแบบเนี้ย เจนให้โอกาสทีมดีกว่าไหม
เจนอย่ากังวลเลยนะ มีคนรักเธอเยอะมาก พวกเราอยู่ตรงนี้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อไปค่ะ จริงเหรอ ที่เขาปล่อยให้เธออยู่คนเดียว มันเป็นไปไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ แล้วทีมยังมายิ้มอีก โอ๊ย โมโหเกดกับทีมมากเลย ต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะคะ เจนทำแหวนดอกไม้ เหลือเชื่อมาก สวยสุดๆ
เวลานี้มาไม่รู้กี่ปี แต่เด็กๆ เจนอยากเห็นลินยิ้ม จนวันที่ลินมีแฟนอะ เลยทำให้เจนรู้ตัวว่า เจนกำลังแอบรักเพื่อนตัวเองอยู่ งั้นให้ดอกเดซี่ดอกนี้ เป็นตัวแทนความรักของเรา
ก็เพราะว่าเธอคือที่ปลอดภัยใกล้ฉันจะอยู่ที่ไหนเธอคือ safe
คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ช่วงเวลาเหล่านั้นมันทำให้หัวใจฉันอ่อนยวบเลย คอมเมนต์ต่อไปค่ะ โอ้ย ช่างเป็นฉากที่อ่อนโยน หวานและสวยมาก ขอบคุณลีน่าหมิวและสามพัทสำหรับซีรีส์ที่ยอดเยี่ยมนี้ สนุกจริงๆ จะกลับมาดูซ้ำอีกแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เจนเข้มแข็งมากนะ พอถ้าเป็นฉัน ฉันเดินหนีออกมาจากตรงนั้นเลย และคอมเมนต์สุดท้ายของ อี พี เจ็ด นะคะ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงโกรธลิน หมายถึงว่าเธอหมดรักแล้วก็จริง แต่ไม่ได้ใจร้ายขนาดไม่ช่วยคนที่ตกน้ำหรอก มันเป็นสัญชาตญาณที่ใครๆก็ต้องช่วย และที่ผ่านมาลินก็มีความรู้สึกกับเกดลึกมาก จะให้เกียรติเลยมันไม่ง่าย ถ้าเกลียดทันที มันแปลว่าเธอสามารถกลับจากรัก เป็นเกลียดแบบฉับพลัน ซึ่งมันไม่ใช่ธรรมชาติ สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าลินผิด เป็นเพราะจังหวะ ความช้า และสีหน้าที่ซีรีส์สื่อมากกว่า ถ้าเป็นชีวิตจริง ฉันว่าเรื่องนี้คงไม่ดราม่าขนาดนี้
การแต่งงานเกดก็ยังเก็บไว้สถานที่เกดก็ยังจองไว้อยู่เลยเหลือแค่ให้ลินกลับมาพลาดไปแล้วอะคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ปะวะลินก็รู้ว่าเกดไม่เคยทำพลาดอะไรเลยอะเกดรู้แล้วว่าลินคือคนที่ดีกับเกดรักเกดจริงๆลิน
เป็นยังไงกันบ้างคะ และนี่ก็คือคอมเมนต์ที่แอดได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้รับชมกันในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้คือไฮไลท์คอมเมนต์จากชาวต่างชาติ หลังดู My Safe Zone ตอนที่ ห้า หก และตอนที่ เจ็ด บอกเลยว่าไฟลุกทุกแพลตฟอร์มจริงๆ ทั้งความหึงระดับภูเขาไฟของลิน ความใจนิ่งระดับเทพของเจน และดราม่าความสัมพันธ์ที่ทำให้ทั้งคนดูฟิน ทั้งหัวร้อน และปวดใจในเวลาเดียวกัน มีทั้งคนที่ชื่นชมการแสดงของลีน่าหมิวแบบสุดขั้ว คนที่อินกับ detail เล็กๆ อย่างการแสดงออกโดยไม่ต้องพูดคำเดียวของลิน และแน่นอน คนที่หัวจะระเบิดเพราะเรื่องของแฟนเก่าจนหัวร้อนกันทั้งโซเชียล จะเห็นได้เลยว่าแฟนๆ ชาวต่างประเทศ พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตอนนี้ safe zone ไม่รู้ว่าจะเป็น safe zone อีกหรือเปล่า แต่หัวใจคนดูอยู่ในโซนอันตรายแบบสุดๆ ก่อนจากกันไป หลังจากที่ได้ดู อี พี เจ็ด จบแล้ว ช่วยบอกแอดหน่อยค่ะว่า ทุกคนรู้สึกอย่างไรกันบ้าง คิดเหมือนกับคอมเมนต์ที่แอดได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้ดูกันหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ แอดรออ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์ส่องคอมเมนต์ชาวต่างชาติแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ แอดจะพาไปส่องคอมเมนต์ทุกแพลตฟอร์ม ไม่พลาดทุกดราม่า ทุกความฟิน และทุกคอมเมนต์เด็ดจากทั่วโลก หรือใครที่อยากให้แอดตามไปส่องคอมเมนต์ของซีรีส์เรื่องไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
รักในแบบที่เธอไม่รู้ว่าเธอจะรู้แล้วเธอไม่รัก จะ อยู่ใกล้กันได้เฝ้าแอบรักดีแค่ไหน อยากรักและไม่ต้องเจออะไรกันขวาง